สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรื่องเล่าสิงห์บลู วันนี้ผมจะพาแฟนบอลเชลซีทุกคนไปฟังแบบเจาะลึกกันครับว่าเอนโซ มาเรสกากุนซือของเรา พูดอะไรบ้างหลังจบเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อคืนที่ผ่านมา เกมที่เชลซีบุกไปพ่าย manchesterunited สองหนึ่ง และเป็นความพ่ายแพ้ครั้งแรกในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ เกมนี้เต็มไปด้วยดราม่าหลายอย่างครับ ทั้งเรื่องใบแดงของโรเบิร์ตซานเชส อาการบาดเจ็บของ colepalmer และการเปลี่ยนแท็กติกหลายครั้งที่ทำให้แฟนบอลสงสัยว่าทำไมถึงตัดสินใจแบบนั้น วันนี้ผมจะสรุปทุกถ้อยคำของมาเรสกาพร้อมทั้งวิเคราะห์ให้ฟังกันครับ เริ่มกันที่คำถามแรกจากสื่ออังกฤษครับ นักข่าวถามเขาตรงๆว่า รู้สึกยังไงกับผลการแข่งขัน และเกมที่เปลี่ยนไปหลังจากใบแดงของซานเชส มาเรสกาตอบไว้ชัดเจนว่า หลังจากผ่านไปเพียง สามถึงสี่ นาทีแล้วเจอใบแดง มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ ไม่ใช่แค่เชลซี ทีมไหนก็เล่นยากทั้งนั้น ใบแดงเปลี่ยนเกมทั้งหมดที่เราวางแผนไว้ เราเองก็ไม่ได้เริ่มเกมได้ดีนักอยู่แล้ว และพอซานเชสถูกไล่ออกทุกอย่างมันจบ เรามีโอกาสบ้างในครึ่งหลัง แต่ไม่พอที่จะกลับมาได้ ตรงนี้แฟนบอลก็คงเข้าใจครับว่า เกมรับ สิบ คนตั้งแต่ต้นเกมมันแทบจะเป็นงานที่หนักเกินไป แม้ว่าทีมจะพยายามไล่บี้ในครึ่งหลัง แต่พลังมันไม่พอ
ประเด็นต่อมาคือเรื่อง colepalmer ซึ่งแฟนบอลหลายคนสงสัยว่าทำไมออกตั้งแต่ต้น มาเรสกาอธิบายว่าโคพยายามลงสนามในเช้าวันนี้ เขาทำการทดสอบความฟิตก่อนแข่ง เขาไม่ฟิตเต็มร้อย แต่เขาอยากช่วยทีม อยากอยู่กับทีม แต่พอเล่นไป ยี่สิบ นาทีเขาเริ่มมีอาการ เราเลยตัดสินใจถอดออก ต้องบอกว่านี่เป็นความทุ่มเทที่น่าชื่นชมของพาวเมอร์ครับ เขาไม่อยากทิ้งทีมไว้ลำพัง แม้รู้ตัวว่าไม่สมบูรณ์เต็มร้อย แต่มันก็นำมาซึ่งความเสี่ยง และสุดท้ายต้องถูกถอดออกอย่างน่าเสียดาย ต่อด้วยคำถามสำคัญอีกข้อ นักข่าวถามว่าทำไมถึงเลือกเปลี่ยนเปโดรเนโตกับ estevao หลังซานเชสโดนไล่ออก และทำไมไม่ส่ง Garnacho ที่แฟนบอลรอคอย มาเรสกาอธิบายว่า ตอนนั้นพวกเขามีผู้เล่นบุก ห้า คนตลอด แต่เรามีแค่ สี่ เราต้องปรับมาใช้กองหลัง ห้า คนเพื่อป้องกันพื้นที่ด้านกว้าง ดังนั้นการเปลี่ยนเนโต้กับ estevao คือเพื่อให้รับมือในจุดนั้น ส่วน Garnacho จริง ๆ เขาพร้อมลงแล้ว แต่โฟฟาน่าเขาบอกว่าเหนื่อย ต้องการเปลี่ยนตัว เราเลยเปลี่ยนเอาจอร์ดลงไปแทน เรียกได้ว่ามันเป็นการแก้ปัญหาหน้างานครับ ไม่ใช่เพราะไม่เชื่อใจ Garnacho แต่เพราะสถานการณ์บังคับ นักข่าวยังถามต่อว่ามีความกังวลระยะยาวกับพาลเมอร์ไหม มาเรสกายอมรับว่า ใช่ มันเป็นอาการที่เรารู้กันอยู่แล้ว และมันกำลังกลับมาอีกครั้ง เขาอยากเล่นเพื่อทีมแต่ร่างกายยังไม่พร้อมเต็มที่ เราเลยต้องปกป้องเขา ตรงนี้ชัดเจนครับว่าปัญหาของพาลเมอร์ไม่ใช่เรื่องเล็กๆ แต่เป็นสิ่งที่ทีมแพทย์ต้องติดตามใกล้ชิด อีกคำถามที่น่าสนใจคือเรื่องจอชอาเชียมปง นักข่าวถามว่าทำไมไม่เห็นเขา มาเรสกาตอบว่า เรามีโทซินกับกุสโตบนม้านั่งแล้ว ซึ่งเป็นตำแหน่งกองหลังที่ทีมเรามีเพียงพอแล้ว จอชเลยไม่ได้ถูกเลือก นี่ก็บ่งบอกว่าไม่ใช่เพราะเขาไม่ดีพอ แต่เป็นเรื่องของแท็กติก และจำนวนตัวสำรอง และสุดท้ายนักข่าวยิงคำถามที่หลายคนอยากรู้ครับ ว่าถ้าย้อนกลับไป มาเรสกาอยากให้ซานเชส ปล่อยให้แมนยูยิงไปเลยดีกว่าไหม แทนที่จะทำฟาวล์จนโดนใบแดง คำตอบของมาเรสกาคือ ใช่ ถ้าเลือกได้ผมยอมตามหลัง หนึ่งศูนย์ ใน สาม นาทีแรก แต่เหลือ สิบเอ็ด คน ดีกว่าตามหลัง หนึ่ง ประตูแล้วเหลือ สิบ คนไปอีก เก้าสิบห้า นาที แต่ก็ต้องเข้าใจว่าซานเชสมีเวลาแค่เสี้ยววินาทีในการตัดสินใจ มันยากมาก นี่เป็นคำตอบที่สะท้อนความจริงของฟุตบอลครับ ในฐานะโค้ชเขามองว่าการมีผู้เล่นครบคือสิ่งสำคัญกว่า แต่ในมุมของผู้รักษาประตูมันเป็นการตัดสินใจที่เกิดขึ้นเร็วมาก สรุปแล้วบทสัมภาษณ์ของมาเรสกาเมื่อคืนนี้ บ่งบอกได้หลายอย่างครับ เขายอมรับว่าทีมเริ่มเกมได้ไม่ดี ใบแดงของซานเชสคือจุดเปลี่ยนทุกอย่าง พาลเมอร์ยังไม่สมบูรณ์ และน่ากังวลในระยะยาว การเปลี่ยนตัวคือการแก้แท็กติกไม่ใช่ไม่ไว้ใจนักเตะ และเขาย้ำชัดว่าหากย้อนกลับไป เขาอยากเก็บ สิบเอ็ด คนไว้มากกว่าทำฟาวล์และแฟนๆ สิงห์บลูอย่างคุณผู้ฟังล่ะครับ หลังจากได้ฟังทุกคำพูดของโค้ชแบบนี้แล้ว คุณคิดเห็นยังไงบ้าง คอมเมนต์ความเห็นของคุณไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เรื่องเล่าสิงห์บลูด้วยนะครับ ขอบคุณครับ